ครับ ตอนนี้เราจะไป toilet นะครับ ฝนก็ตกนะ ต้องใส่หมวกด้วยนะ ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปรายลงมา นี่ยังดีนะเบาลงนะ เมื่อกี้หนักมากเลยอะ ฝนตกหนักมากเลยล่ะ
แล้วไม่เอาอย่างนี้นะ
ไป toilet นะครับ นี่ดูว่า toilet เนี่ยเท่ไหม toilet เท่มากเลยนะ ดูดิ โอ้โห ว้าว อย่างเท่เลยอะ toilet นี่ครับ นี่ก็คือ toilet นะครับ toilet นะ toilet เท่มากเลยนะครับผม แค่ป้ายนะก็เท่มากนะครับ ป้ายนะ คุณบิว คุณจะทำอะไร คุณจะล้างมือเหรอ ฮะ คุณจะล้างมือเหรอ มันก็ได้อยู่
เออ อันนี้หมดละ เอาก่อน เอาน้ำส้มเนี่ยมาล้างอะ กินส้ม
กินส้มไหม
ก็ดมเข้าไป
เอาเล่นนะ เอาเล่น นะครับ ดูเขาเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเนี่ย ดูล้างมือแบบเกือบชั่วโมงแล้วนะ <laughs> ล้างมือนานมากครับ โอ้โห ใส่หมวก ใส่หมวก ใส่หมวกแล้ว
มันมาโดนอยู่แล้ว
ใส่หมวก ฝนตกอยู่ ใส่หมวกแล้ว ใส่หมวกก่อน ใส่หมวกก่อน ใส่หมวกก่อนแล้ว
ไม่อะ ไม่ต้องใส่
ฝนตกนะ
เออ มาตก